สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาเจอกับแนวทางนะครับลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับน้องแอดขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนเนาะข้อมูลอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับไม่รู้ว่าแน่ใจว่าคืนนี้หุ้นดาวโจนส์นั้นเปิดหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูมาก็จะมีห้างเส็งนะครับห้างเส็งแล้วก็ หุ้นดาวหุ้นดาวหุ้นอังกฤษนะครับแล้วก็หุ้นเยอรมันนะครับที่ปิดเนาะนะครับนอกเหนือจากนั้นน้องแอดก็ ไม่แน่ใจนะครับส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้เนาะก็ถ้าไม่เปิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะแจ้งพี่ๆสมาชิกว่านะครับพรุ่งนี้นะครับวันที่คืนวันที่ คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้องแอดจะได้ลงแนวทางหรือเปล่านะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดยังไงถ้าเกิดน้องแอดมีเวลาน้องแอดจะแวะรีบนะครับแล้วก็ลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเนาะพรุ่งนี้เนาะนะครับก็อาจจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับเนาะทำเป็นคลิปสั้นแล้วก็จะลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับเพราะว่าผมจะกลับตอน ตอนเย็นเนาะตอนเย็นพรุ่งนี้นะครับพี่ตอนเย็นพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีบทำให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม ส่วนแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ นะครับเมื่อคืนนี้ สายรูดเนี่ยลาวกาชาดเนี่ยเด้งๆนะครับพี่ๆใช้คำว่าเด้งๆเลยนะครับ ผมให้สองกับหกนะครับรูดรูดสองเนาะผลที่ออกสี่ สอง หนึ่ง สอง สามเสียดายที่ตัวเจาะไม่โดนนะครับเนาะเลขสี่ก็ไปอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับใครรูดที่สองนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกรอบนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกสอง สอง สามกับศูนย์ สี่ของเราใครรูดที่สามเข้าไปที่สาม สอง สอง สามนะครับมาในตัวเจาะเนาะตัวกลับ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับเมื่อคืนนี้ให้ศูนย์กับสี่ ผมขอโทษด้วยนะครับผลที่ออกนะครับหนึ่ง แปด ห้า สี่ สี่นะครับมาเบิ้ล พี่ๆดูดิ <laughs> ว่าผมเบอร์ขนาดไหนนะครับเนาะบางที่ผมพูดไว้ในคลิปบางวันก็ถ้าเกิดผมนอนดึกเนี่ยผมจะทำคลิปก็จะประมาณเบอร์ประมาณเนี้ย อันเนี้ยแถวเนี้ยน่าจะเป็นเลขสี่ เก้า เก้าเนี่ยมาจากไหนไม่รู้เนาะแล้วออกเบิ้ลด้วยนะนะครับแต่ว่าออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับ <laughs> เอ้ยออกเบิ้ลสี่สี่เนาะผมให้เก้าเก้าออกเบิ้ลสี่สี่ นะครับศูนย์ไม่มานะครับใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่สี่นะครับก็ถือว่าตัวเด่นเนี่ยเดินดีทั้งสามรอบเลยเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางของคืนนี้นะครับชื่นชอบยังไงนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆแล้วก็พี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขศูนย์แล้วก็เลขหก สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขหกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม นะครับ สามตัวนะครับ ศูนย์ หก สอง นะครับผม นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับ ส่วนดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองเหมือนกันกับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปด แปดสี่ นะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองแปด สามตัวนะครับ สองแปดสี่ นะครับผม นะครับผม ดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกติผมได้เลขสองกับเลขหก สายรูดผมให้ไปที่เลขหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด นะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด นะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ หกหนึ่ง หกศูนย์ สองหนึ่ง นะครับพี่พี่ สามตัวนะครับผมให้ไปที่สอง หก หนึ่ง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางรอบดึกเนาะลาวกาชาดดาวโจนส์ วี ไอ พี แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ ปกตินะครับ ก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ เฮงๆ นะครับผม คลิปนี้กับสวัสดีครับ